แมนบอความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งหรอกนะความจริงมันจะพูดต่างๆกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นแบบว่ามีคนมีหัวหน้าธกสมาทวงหนี้อีดำแจ๊ะบ้างล่ะมีหนังสือทวงหนี้ของอีดำแจ๊ะไปที่บังไปที่ฝั่งโน้นบ้างล่ะเออแล้วเมื่อวานนี้เขาถามว่าอย่างเมื่อวานนี้เขาถามว่าอย่างเจ้าจังได้ตอบว่าก็มีหนี้อยู่สี่แสนดูใส่สูทแบบบักยางก่อนหนี้สี่แสนบ่จ่าย <laughs> เกิดมากูบ่เคยพอซีอีโอแบบนี้ไหมก็เป็นก็มีหนี้อยู่สี่แสนยังไม่ได้จ่ายเอาแกออกเสือสูทนั่นน่ะพุ่นไปหากรีดยางพุ่นแกดิมสาสูทน่ะบักโก้เลยแม่จังอีหยังเอามาติดมันหยังน้ำหยังเลยแม่พี่สันติพงศ์สวัสดีค่ะเบิ่งเบิ่งใส่สูทบักโก้หนึ่งเขาบ่ได้ถามบ่ตอบอันเขาถามแบบบ่ตอบแนวใดเขาถามบ่ตอบงึดหลายจื้อไว้เด้อหญิง ที่มาที่เธอได้ข้อหานั้นข้อหานี้นั่นมันบ่ได้ได้มาจากสาวิตรีค่ะตำรวจเป็นผู้จับเธอหญิงตำรวจเป็นผู้จับตำรวจเป็นผู้หาหลักฐานเด้เธอสิมาโทษฉันอีหยังเมื่อวานนี่เว้าแบบดีดีแม่คุณผู้ชายเพิ่นแม่ขี้เดียดมากครับเมื่อวานนี่แม่ค่ะเมื่อวานขี้เดียดมากครับอันอีหยังนอเพิ่นว่าวันนี่จำบ่ได้ปานใดคุณแล้วไปไปมาๆไปโยนให้ทนายตั้มว่าทนายตั้มบอกว่าให้เซ็นรับทราบข้อข้อกล่าวหาเอาบักอันนี้ต่อให้ทนายตั้มบ่ไปหรือว่าทนายรัชพลบ่ไปนั่นคันเขากล่าวหาก็ต้องไปเซ็นนั่นล่ะเนาะสิรับทราบหรือสิหนีซั่นน่ะฮะตัวสิหนีหรือตัวสิรับทราบข้อกล่าวหาที่สี่พุ่นน่ะไปเซ็นรับทราบข้อหาที่สี่พุ่นน่ะไปหาโทษผู้นั้นไปหาโทษผู้นี้เมื่อวานนี่พาดพิงไปเบิดเมื่อวานนี่แม่สัตว์ไปเบิดห้าห้ามแม่อันนี้ติกูจะแชร์ก่อนกูจะเข้า <laughs> แม่นบ่แนวคนถามหังบ่ตอบแนวคนบ่ถามหังเว้าโลดดอกเป็นหนี้อยู่สี่แสนพุ่นน่ะเงินหลายผู้ใดถามแม่เมื่อวานนี่แม่ <laughs> อันบ่เงินหยังดอกพี่ชมพู่สวัสดีค่ะจักเขาถามหยังแม่ผู้หญิงน่ะแม่จักอันพิธีกรเพิ่นถามหยังพยายามบีบแล้วบีบอีกกันคิ้วน่ะแม่แบบเฮ็ดบ่เป็นดอกแม่เฮ็ดบ่เป็นดอกค่ะแบบพยายามแบบว่าเฮ็ดจังไดมันก็บ่ออกมาแม่น้ำตาน่ะแม่จะมันขวงแม่ก็พยายามแบบเสียงมันไปแล้วเสียงมันคือคือคือน้ำมันสิออกมาอยู่เสียงมันเสียงคือน้ำสิออกมาอยู่แต่ว่าน้ำมันบ่ยอมออกแม่เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่คือเขา พี่ <laughs> ธงชัยสวัสดีค่ะตอบบ่ตรงคำถามแม่นมันผิดนำพิธีกรนั่นล่ะที่แรกนั่นเขาอยากตอบคำถามคำตอบนี่แต่ว่าพิธีกรผัดบ่ถามตรงแม่พิธีกรก็บ่ถามสวานตอนนี้เป็นหนี้ธกสอยู่เท่าไหร่ตอนนี้เป็นหนี้รถอยู่เท่าไหร่ตอนนี้เป็นหนี้นั่นอันนี้อยู่เท่าไหร่เพิ่นก็บ่ถามแม่เนาะก็เลยบอกออกมาว่าเป็นหนี้อยู่สี่แสนเด้อ <laughs> มันอดบ่ได้เนาะเป็นหนี้อยู่สี่แสนเด้อโอ้บักอันนี้เป็นฮอดซีอีโอภาษาหนี้สี่แสนนี่มาประกาศเฮ็ดหยังหนี้สี่สิบล้านจังปากสิมาปากเฮ็ดหยังจำภาษาหนี้สี่แสนเบิ่งสูตรแน่ตัวจักบาทสูตรน่ะเออเบิ่งสูตรแน่เบิ่งสูตรแน่ให้เกียรติสูตรให้เกียรติชุดให้เกียรติรถเลือดอีกนั่งมาแน่แม่ให้เกียรติตำแหน่งซีออกซีโอแน่จำภาษาหนี้สี่แสนก็มาหาบอกให้บ้านในเมืองลูกค้าตกใจแล่นหนีเบิดแล้วจำภาษาหนี้ซ้ำนี่ก็มาหาประกาศลูกค้าเจ้าแล่นหนีเบิดแล้วอุ้ยมันขายครีมบ่ได้ตินี่มันทำธุรกิจล่มจมบ่นี่ครีมขายบ่ออกบ่ว่าจำภาษาหนี้สี่แสนก็มาหาบอกอยู่ให้ประเทศไทยได้รู้จักเนาะ <laughs> ตำรวจบอกให้สงสัยลุงเหรอครับโบยบินข่อยสิเว้าให้เจ้าฟังเด้อข่อยสิเว้าให้เจ้าฟังหลอนๆมื้อนี้ล่ะที่เพิ่นถามบอกว่านี่น่ะสาวิตรีเคยสงสัยตั้งแต่ตอนแรกๆตอนที่ออกข่าวนะคะทุกคนฟังดีๆนะตอนแรกที่สาวิตรีสงสัยนะตอนแรกที่สาวิตรีสงสัยคือสงสัยไทม์ไลน์ช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสี่ก็คือสิบสี่นาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาของวันที่สิบเอ็ดเจ้าไปไส เจ้าไปไสวันวันที่สิบเอ็ด สิบสองนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาเจ้าอ้างว่า เจ้าไปหาน้องกับชาวบ้าน เจ้าก็ยังมาเว้าหน้าตาเซ้ยว่าไปหาน้องกับชาวบ้านไปหาน้องกับชาวบ้าน ความจริงรู้อยู่แก่ใจ ชาวบ้านที่พูดถึงคือคนในครอบครัววงศรีชาและคนในครอบครัวหลาโพ เป็นอย่างคือฮูดนมาเหิงมามันถึงเบาสู้กันฟังดอก พี่น้องกันน่ะนะสูตำรวจถามคือสูบอตำรวจถามสูคือกูบอ มือนั่นสูเห็นบักนี่บอมือนี่สูเห็นบักนี่บอมือนั่นสูเห็นบักนี่บอบักนี่บอตำรวจถามสูแบบนี้บอพี่น้องกันมันถึงคุยกัน อันชาวบ้านชาวบ้านมึงก็ยังเป็นนางร้อยหน้าร้อยตาว่าไปตามหาน้องกับชาวบ้านเสยอยู่ มึงคนเดียวที่ฮู้ว่ามึงอ้างว่าไผชาวบ้านที่กล่าวถึงนั่นมันบ่แม่นชาวบ้าน มันคือคนในครอบครัวในวงตระกูลนี่ ผู้ใดก็บ่ได้ไปนะมึง โบยบินจะมาสวาข่อยอีกค่ะแม่ชาวบ้านที่เอ่ยถึง ไม่ใช่ชาวบ้านที่อยู่ข้างนอก เป็นเป็นคนในครอบครัว เป็นคนในครอบครัวค่ะที่บอกให้ มันยังเป็นนางร้อยหน้าร้อยตาว่าผมก็ไปตามหาน้องกับชาวบ้านใส่ละมึงเอิญมาตีละชาวบ้านนั่น ตอนที่เจ๊ส้มโอเห็นที่ร่องน้ำ คุณไปกับชาวบ้านคนไหน ตอนนั้นสาวิตรีไปในกลุ่มเพื่อนกับเจ๊ส้มโอ ผู้ใดสิว่าสาวิตรีกับอนามัยมาตามหาลูก มีคนยืนยันตรงนั้นตรงนี้พวกเราไม่มีสื่อถ่ายพวกเราไม่ได้ออกมาอธิบายก่อนหน้านี้ คนในครอบครัววงศรีชาไม่ได้ออกมาอธิบายก่อนหน้านี้ เซฟคดีค่ะ ลูกเขาตายแล้วเขาบ่เฮ็ดอีหยังให้มันพังให้มันเพ่ตอนนี้ออกมาเว้าได้รอศาลตัดสินค่ะ เจ้าออกมาตัวข่อยเลยว่าชาวบ้านที่เจ้าอ้างถึงบ่แม่นข่อยบ่แม่นอนามัยบ่แม่นยายสมควรตาชานหรือว่าน้องๆในครอบครัว เจ้าออกมาตัวข่อยเลยเจ้าออกมาด่าข่อยโลด ยังยังหนาท้อง แล้ววันที่สิบเอ็ดตีหนึ่งถึงวันที่สิบสองเก้าโมงเช้าขึ้นไปขึ้นเขาไปทำอะไรถามไผเห็น ถามขึ้นไผเห็นเอาหลักฐานมาแต่ไส ฉันบอกเลยว่าฉันไปขึ้นเขาตีหนึ่งหอดเก้าโมงเช้าแล้วนะข่อยถามเจ้าก่อนว่าไผเห็น เอาหลักฐานมาเอาพยานมาอย่ามาสู่กันแบบน้ำลาย เก่งบ่ เว้าหยังให้เว้าให้มีหลักฐานบ่แม่นว่าหมาพาไปงัวกินเสือแมงสาบกินผม เพราะซ้ำนี่บ่หมู่เจ้านั่นเพราะซ้ำนี่ติ ต่อมาทำแม่ อย่าเว้าปากเปล่าอย่าเว้าน้ำลายผู้ใดเห็น วันที่สิบสองก่อนเก้าโมงเช้าเจ็ดนาฬิกาสาวิตรีจุดธูปหนึ่งกำเพื่อที่จะปักลงดินแล้วให้ทีมค้นหา มองควันธูปว่าจะไปทางทิศไหน ทีมค้นหาไม่ใช่หนึ่งคนบ่แม่นจุด